ปิดเสียง stream ให้พี่โอหน่อยนะครับ
ผิดแล้วครับพี่
ครับ ไม่นอนเหรอครับ
ยังไม่นอนพี่
อ๋อ แม่ไม่บ่นเหรอครับ ไม่นอน
ไม่บ่นนะ
อ๋อ แม่ใจดี อยู่ปอไหนแล้วเนี่ยเราอ่ะ
อยู่ปสี่พี่
อ๋อ เท่าธันวาเลย
ผมก็ชื่อธันวานั่นเนี่ย
หรอ ใช่เหรอ จริงเปล่า
จริง
เองเองหนึ่งหนึ่งกับธันวาไหมล่ะ
เอา
ตาหน้า
มาดิ
เฮ้ย อะจริง ไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัวพี่ไม่กลัว ลาดลาดเก่าผมก็มี ก็มีเขาเป็นเพื่อนนะ
อ๋อ มีเพื่อนธันวาเหรอครับ
ใช่พี่
โอเค เดี๋ยวพี่โอไปเรียกธันวามาให้เลยอย่างเงี้ย
พี่โอถ้าผมชนะพี่รับแอดผมได้เปล่า
ได้ครับ ถ้าเองชนะ พี่ให้เองเป็นธันวาตัวจริงเลย โอเคไหมน้องรัก ONAMO ตัวจริง ดาวสอง
ผมไม่ถนัดว่ะ
Double kill.
เกมแร ก
ดาวสามแล้วน้องชายพี่
ๆทำไมช่วงนี้พี่ไม่ค่อย stream อ่ะ
อ๋อ ช่วงนี้พี่มีงานต่างประเทศครับ
อ๋อพี่
แบบแบบว่าพี่ทำงานแบบเหมืองอยู่ต่างประเทศอะครับ ประเทศอ่าแคนเดโฟแอนเดโมเมครับ
มันใช่หรือเปล่าเนี่ยพี่
ใช่ครับ ผมทำงานต่างประเทศครับคือแบบธันวามีคนจะหนึ่งหนึ่งกับธันวาตาหน้าเดี๋ยวเอา อาร์ โอ จี ไว้เลย เข้า อาร์ โอ จี ไว้เลย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งหัวระเบิดหัวระเบิดหัวระเบิด ดาวสองดาวสองหัวระเบิด
First blood.
ตัวนี้เจ็บพี่ตัวนี้เจ็บ
ดาวสามหัวระเบิด
ดึงเพื่อนอยู่ ดึงเพื่อนอยู่พี่
Double kill.
กำลังไปครับกำลังไปครับรอแป๊บนะ พี่มาแล้ว
ลงล่างตัวหนึ่ง
ดาวครับผม
ลงล่างตัวหนึ่งพี่
เขามีโอไลออนครับ
Double kill. Triple kill.
พี่สร้างเองหรือหรือจะให้ผมสร้างครับพี่
ผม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 สร้างให้ครับ
เออพี่
เฮ้ยช็อตว่ะ เฮ้ยกดให้หน่อย
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ คนดูก็เห็นนะครับ เมื่อกี้ผมสุ่มทีมไป แล้วคนดูเข้ามา แล้วเขาก็ชื่อธันวาเหมือนกัน แล้วมีคนอยากหนึ่งหนึ่งกับคนคนรู้สึกยังไง เขาชื่อธันวาเหมือนกัน
ก็เหมือนเจอฝาแฝดครับ
ฝาแฝด คุณกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
อันนี้ถ้าถ้าเขาชนะคุณผมผมตัดคุณออกจากน้อง ONAMO เลยนะ
อุ้ย
ผมเอาเขามาแทนเลยนะ
อ่ะ
ถึกนี้ตัดพี่ตัดน้องเลยถ้าคุณแพ้
ลองดูครับลองดู
เอาไหมไม่ไม่เอาถามว่าเอาไหมไม่ได้ลองดู
เอา
เอานะ ตัดพี่ตัดน้องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญ เดี๋ยวผมจะเชิญเข้ามาคุยกับคุณโอเคไหม โอเคงั้นตอนคุณเข้าตีมาก่อนงั้นอ่ะ คุณเข้าตีมาก่อน เขากำลังเล่นเกมอยู่ยังไม่จบ เขาชื่อเปา เชื่อในเกมอ่ะตอนนี้ห้านาทีละ หุย เปาอันวาคนนี้เหมือนเขาจะมี ของเยอะกว่าคุณนะ คุณหวั่นหรือเปล่า
ไม่หวั่น
คนดูเชียร์ใครระหว่างธันวาตัวจริงกับธันวาตัวปลอม คนดูเชียร์ใคร คอมเมนต์ เชียร์ธันวาตัวจริงกดหนึ่งตัวปลอมกดสอง
พี่มีอะไรกับผมเหรอครับ
พี่มีอะไรกับผมเหรอครับ
อย่างหนึ่งด้วยเพื่อน
อ่าได้
อ่าได้ได้ได้จัดมาจัดมา
เฮ้ย เขาชื่อธันวาหรือเปล่า ปิดไมค์ได้ทัน น้อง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 ชื่อธันวาใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
อยู่ป .สี่ ใช่ไหมครับ
ใช่พี่
คือน้องธันวาก็อยู่ป .สี่ เหมือนกันเอางี้ถ้าเองชนะน้องธันวาได้เนี่ย เดี๋ยวพี่ให้เองเป็นน้องรักพี่ ONAMO แทนธันวาเลยพี่จะไม่เอาอันนี้นะถ้ามันแพ้โอเคไหม
เจพี่
เองไม่มีแคนด้วยนี่เองมาอยู่แคน ONAMO ได้เลยดีไหม
ดีพี่
เองก็ตั้งชื่อว่าธันวา ONAMO เลย
โอ้ย
โอเคไหม ให้เองชนะ
ไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อพี่
เดี๋ยวพี่ส่งให้ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวพี่ส่งให้เลย
โอ้ยก็จะเล่นใหญ่เกิน
ดีพี่
โอเคนะน้อง
ครับพี่
ธันวาจะทำให้พี่ผิดหวังนะตัดพี่ตัดร้องเลยละรอบเนี้ย กลัวกลัวเหมือนจะมีคนกลัวครับคุณหมอ
ก็เลยไม่รอช้าเลย
ให้ ปึ๊บให้
โอ้ย
ยังไงแล้วเหมือนวงจะบีบกัดกันไม่ลงฮะ โอ้โหดึงเชิงดึงหนากันอยู่
ต้องไปบวกกันเลยป่ะ
แล้วอ้อมมาด้านหลังอ่ะแล้วเห็นแล้วธันวาโดดที่ไปไม่มียา
ยากแล้วเหรอ
แล้วตัวปลอมเหมือนจะเป็นอะไรหรือเปล่า สู้กันจนวงสุดท้ายอ่ะ โอ้โหธันวายังยิงไม่โดนนะคืออะไรของธันวาไม่รู้อะตอนนี้
มาดิผมได้เปรียบนะ
แล้วเหมือนจะตายวงโอ้ย
First blood.
บอกแล้วได้เปรียบนะผมได้เปรียบ
ตอนนี้ธันวาดึงเชิงอยู่ แล้วน้องคนนี้เลิกแปลงร่างแล้วฮะ โดดออกมาแล้วทางด้านของธันวาตัวปลอมไหลซ้ายมา ระยะจูบ แดงหรือเปล่า ยังไง ธันวาโดดจ้ำหัวมาหนึ่งเม็ด แล้วธันวาจี้เข้ามาอยู่ลำในวอลแบบนี้ยังไม่โดนนะ ดึงเชิงดึงหนากันอยู่แล้วโดดออกมาแล้วจังหวะนี้ธันวาธันวาตัวปลอมโดนแล้วฮะตอนนี้โดนไปสองเม็ดติดเลยแล้วโดนโอ้โหสองศูนย์ เฮ้ย ธันวาป สี่ มีคนเดียวหรือเปล่าที่ตึงแบบนี้ คุณมีอะไรจะบอกฝั่งตรงข้ามไหมครับ
หนึ่งล้านหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์มันจริงหรือเปล่าครับหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะ
อ๋อเขาบอกว่าที่มีความมั่นใจหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงหรือเปล่า เฮ้ย ธันวาตัวปลอมยอมได้เหรอครับ เชียร์ธันวากดหนึ่งนะตัวปลอมกดสองธันวาตัวปลอมไม่เอาอะไรเลยเฮ้ยแล้วแอคแล้ว เฮ้ย แล้วเหมือนจะมีการแบบ ใช้ท่าขู่หรือเปล่าอุ้ยอุ้ยเฮ้ยหลอกหลอกเฮ้ยเขาล้อหลอกธันวา เฮ้ย แล้วเขาล้อหลอกแล้วครับ แล้วเขาดึงเชิงหนาอยู่นะ ธันวา ธันวาว่าไงธันวาเหมือนจะเดินเข้าให้หาเลยอะ ธันวาเหมือนจะโดนข้อหาเลย
กลัวแล้ว
แล้วเขาเหมือนจะเต้นรอฮะ ธันวาโดนแดงเหมือนกันนะแล้วโดนธันวาสวนโอ้โห
First blood.
เฮ้ย แล้วเป็นธันวาขึ้นนำสามศูนย์พูนสวัสดิ์ แดงจำขวา
First blood.
ผมบอกแล้วเจ็ดศูนย์มีเห็นพี่เจ็ดศูนย์มีเห็น ไม่ต้องพูดเยอะพี่เจ็ดศูนย์มีเห็น
เฮ้ย เจ็ดศูนย์มีให้เห็นครับคุณดูใครคิดว่าธันวายิงเจ็ดศูนย์คอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะฮะ สี่ศูนย์แล้ว เอ้ยอาการทางด้านของ ธันวาตัวปลอม เหมือนจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ อุ้ยไว้ไหมครับรู้จักครับ หูแดง เขาขอยาครับ
เอาไปหมดเลยไปโอ้เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลยมา
เฮ้ย ธันวาบอกว่าเอาไปหมดเลยได้เล่นอย่างเงี้ย คุณละยืนพันยาแบบชิวๆที่นิวยอร์กเลยอ่ะ แม่ง เอาออกวงเอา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 น้องเอา เอาอะไรอ่ะ เอา ตัวปลอมเล่นอะไรเนี่ย
มันเล่นแล้วนะ
เฮ้ยดึงดึงราคาหรือเปล่า อุ้ยตัวปลอมเล่นอะไรอ่ะ
มันเล่นอะไรวะ
เฮ้ยตัวปลอมไหวไหมนี่น้อง
มันเล่นอะไรวะ
วัด
วัดเตอ
เหมือน ตัวปลอมเหมือนจะมีปัญหาทางการเล่นหรือเปล่าครับ เหมือนจะดิดหรือเปล่า ผู้ทันมายิงไม่โดนเลยอ่ะ
เจอแบบนี้ก็ไม่ไหว
อุ้ยแล้วดึงเชิงอยู่
เอ๊ะเขาไม่โผล่ตัวเลย
โอ้โห ห้าศูนย์ มันไม่มีใครเป็นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งแทนธันวาได้เลยเหรอครับในวัยป .สี่ เนี่ย เอาดีๆ ธันวาโหดอยู่หรือเปล่าครับ คุณกิจเจ็ดศูนย์ให้คนดูได้ไหมคนดูขอ
ได้จะได้
คนดูขอธันวาเจ็ดศูนย์นะครับ เดี๋ยวธันวา จะให้นะครับเจ็ดศูนย์ อยากหนึ่งหนึ่งกับธันวาครับ ได้ครับ
อุ้ยเกือบโดน
แล้วธันวาดึงเชิงมาอยู่ซ้าย ไว้วาสวย ธันวาไหลซ้ายมา แบบนี้ยังไง ธันวาตัวจริงโดดจี้เข้าให้แล้วจังหวะนี้ยังไงตัวปลอมตัวปลอมดึงเชิงอยู่ตัวจริงหรือตัวปลอม แดงเข้าให้ โยกขวา
First blood.
What
What the
ยิงไกลมากมันจะมาโปรหรือเปล่าวะ อุณธันวาตัวปลอมเหมือนจะโดนเจ็ดศูนย์นะครับเป็นอย่างเงี้ย เหมือนจะโดนเจ็ดศูนย์นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ธันวาตัวจริงไหลซ้ายมา โอ้โหธันวาตัวจริงลำอยู่ฮะ ธันวาตัวจริงเปิดหัวแดงไปหนึ่งเม็ด โอ้แล้วลำแบบ limited limited มาก เอาดีๆ
นี่นี่ผมลำยิงหัวเขาให้ดูพี่ ลำยิงหัวเขาให้ดู
เฮ้ยธันวาบอกว่าธันวาจะลำยิงหัวให้ดูนะท่านผู้ชม เฮ้ย
เอาไปดิ โอ้ย
หรือเขาต้องการอะไรครับ
โอ้ย
เขาขอยาอีกแล้ว คือบ้านไม่มียาหรือยังไงฮะ เขาจะตีไข่แตกหรือเปล่า แดงโอ้ย โอ้โหย
ดูเขาพันยาดิ
แล้วยังไงตอนนี้ โอ้
First blood.
จบเจ็ดศูนย์เลยฮะ เชี่ย ธันวายิงเป็น กองทองเลยอะ ฮัลโหลธันวาตัวปลอมสวัสดีครับ น้องได้ยินไหมครับน้องน้องลืมเปิดไมค์หรือเปล่าขอแก้ โอ้โหน้องมันแก้ไม่ได้อะน้อง สกอร์มันขาดเกินอะน้องชายพี่เองเปิดไมค์ได้ไหม
มาสี่ สี่ทุ่มแล้ว
มัน
ไอ้สามทุ่มสามทุ่มสามทุ่ม
มันสามทุ่มแล้วอะน้องจะมัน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 แก้ไม่ได้อะครับ น้องเปิดไมค์ได้ไหมครับ น้องชายพี่ น้องเงียบทำไมล่ะน้องไม่เป็นไรน้องสนุกสนุกกัน ขอแก้กับพี่ โอ้ยมันไม่ได้น้อง ที่จะไปพักแล้วดี คือเองมันโดนเจ็ดศูนย์นะถ้าเองโดนธันวาเจ็ดศูนย์เองก็โดนพี่เจ็ดศูนย์น่ะ เอางี้ ไว้วันหลังเองมาใหม่โอเคไหม โอเคไหมตัวปลอม
เค
เค โอเคนะน้องขอบคุณมากที่ไปเล่นด้วยกันนะน้องไว้เจอกันใหม่นะครับ โอ้โหจบไปแล้วท่านผู้ชมธันวายิงไปเจ็ดศูนย์ คุณมีอะไรจะบอกคนดูไหมที่อยากหนึ่งหนึ่งกับคุณ
ฮะ
ในวัยป สี่
เห็นขนาดนี้แล้วยังกล้าจะหนึ่งหนึ่งกับผมอีกไหมครับ
โอ้ย เฮ้ยมันมันมันพูดเกินไปหรือเปล่าครับคนดูมันบอกว่า เห็นผมเล่นแบบนี้แล้วคนดูในวัยป สี่เนี่ยยังอยากจะหนึ่งหนึ่งกับผมอีกหรือเปล่า อุ้ยคุณเจอนะคนดูผมเอาหมดนะ โอเคท่านผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye